สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Rise of Eros นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มตัวละครใหม่นะ สดๆร้อนๆเลยนะ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ เป็นวันอังคารเนาะ วันที่ สามสิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปดูตั๋วก่อนเนาะว่าพอหรือเปล่า หกสิบใบเนาะ ผมมีเพชรประมาณหมื่นหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ผมเล่นอยู่สอง ไอ ดี นะ อันนี้น่าจะเป็น ไอ ดี รอง ไอ ดี รองผมนะครับ ก็เกมนี้ทำคอนเทนต์อย่างเดียวนะ สุ่มอย่างเดียวนะครับผม โอเค เราไปจัดกันเลยดีกว่า อ่า ตัวใหม่เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมไปดูนิดนึงเนาะ แป๊บหนึ่งไม่ใช่หน้านี้ นี่ครับผม นี่ตู้ตัวใหม่เนาะ อ่า เป็นชุดตรุษจีนหรือเปล่า สองตัวนะเพื่อนๆ โอ้ ชุดค่อนข้างสวยครับ แต่ก่อนจะไปสุ่มเดี๋ยวเราไปดูว่า skill มันเป็นยังไงเนาะ อ่า นี่ผมไม่รู้ว่า มันเป็นสาย สาย sup สายแทง สายโจมตีผมก็ไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวเอาตัวแรกก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้เนาะ ไปดู skill ก่อนว่าสวยหรือเปล่า โอ้โห ชุดก็ค่อนข้างดีเลยนะผมว่า เอ๊ะ ไม่ใช่อาวุธอะไรอ่ะ เป็นกองเหรอ ตัวนี้สายแทงหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจ โอเค สายแทงนะครับ สายแทงหรือสาย sup เห็นฮิวเลือดนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะ อืม เอาผมว่า support แล้วตัวเนี้ย ชัวร์เลย เออ แต่ ไอ ดี นี้ผมก็ไม่มี ไม่มี support เนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน support หรือเปล่านะ อ่า แต่ว่าฮิวเลือดค่อนข้างเยอะอยู่ โอเคครับผม ผ่านไปแล้วนะหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ชุดค่อนข้างแจ่มเลยนะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสายไหนนะ ถืออะไรอ่ะ ลงศพเหรอ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกอะไร จะเข้ ผมก็ไม่แน่ใจว่ะ อืม แต่ชุดค่อนข้างสวยนะ สาย damage เหรอ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เก่งไม่เก่งไม่รู้ว่าผมสุ่มหมดนะครับ เก็บตั๋วมาสุ่มเพื่อการนี้เลยเนาะ โอเคครับ skill ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า มีสองตัวนะ เดือนนี้มาสองตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะเกลือหรือเปล่านะ โอเค ผมมีตั๋ว ตั๋วทองประมาณหกสิบใบนะครับ แล้วก็เพชรหมื่นหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เอาสักสิบ สิบรอบ สิบครั้งนะ โอเค รอบแรกมา ลุยเลยนะครับผม ออกหรือเปล่ารอบแรก ผมไม่รู้มันหลุดเลทหรือเปล่านะ โอเค ไปลุยกันเลยนะครับ เพื่อให้ไม่เสียเวลาเลยเนาะ ปึ๊บสีแดงไหม โอ้โห รอบแรกก็เกลือแล้วครับผมสีขาวเนาะ เฮ้ยถ้าออกถ้าออกไม่ถึงสิบครั้งนี่ผมพอเลยนะถือว่าค่อนข้างคุ้มนะจะได้เก็บ เก็บไปเล่นเอ่อสุ่ม เดือนหน้าด้วยเนาะ โอเคครั้งที่สองไปลุยกันต่อเลยนะครับผม มาไหม ไปกดหนึ่งทีขอสีแดงได้ไหม ปึ๊บสีแดงไป โอ้โหสีฟ้าว่ะเพื่อนๆสีฟ้าน่าจะได้ เอส อาร์ ไหมโอเคแล้วก็พอได้อยู่ โอ้แม่งครั้งที่สองผมก็เกลือแล้วว่ะ ใจเสียแล้วนะเนี่ยผมว่า ครั้งที่สามนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ ครั้งที่สามขอข้ามได้ไหม มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่า เฮ้ยไม่มาเลยไงล่ะ จะอะไรขนาดนั้นวัยรุ่น โอ้ได้ เอส อาร์ โอ้ไม่ได้วะ ออกนิดนึง เฮ้ยครั้งที่สามก็เกลือนะสามสิบใบไปแล้วนะครับผม มาครั้งที่สี่ไปลุยกันต่อนะครับ เฮ้ยออกได้แล้วครั้งที่สี่ผมว่าต้องออกแล้วนะ สีแดงไป ครั้งที่สี่ ฟึบ โอ้โหไม่แดงว่ะโอ้โหเพื่อนๆเกลือจัดเลยอ่ะ เอาละผมโดนเล่นละผมโดนเล่นละ โอ้ครั้งที่สี่ก็ไม่ออกเลยนะโอ้เกินไปเปล่า ครั้งที่ห้า ครั้งที่ห้าขอข้ามเลยแล้วกันเนาะ โอ้ครั้งที่ห้าไม่ออกเลยเหรอเกินไปเปล่าฮัลโหล โอ้เกลือเกินเพื่อนๆโอ้เกลือเกิน เฮ้ยผมว่ามันมาครึ่งทางแล้วแปลกๆแล้วผมว่า เออมันต้องมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าหึยังไงสิ เดี๋ยวรับไอเทมก่อน รับของก่อนรับของก่อนอืมแปลกๆนะผมว่า มาครั้งที่หก คือตั๋วผมหมดแล้วนะตั๋วทองหกสิบใบนะครับ เราก็จะใช้เพชรแล้วเนาะ มาสีแดงออกมาเลยสองตัวพัวโอ้โหไม่มา อะไรก็ไม่รู้โอ้โหเกลือเกิน นี่ถ้าครั้งที่สิบหลุดเดทนี้ผมร้องไห้เลยวะเนี่ย อืม โอเคต่อไปผมใช้เพชรแล้วนะครับ มาเพชรพันแปด อีกสี่ครั้งอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่เจ็ด ผมคิดว่ารอบนี้มานะขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ ไอ เอส อาร์ มาหนึ่ง ต้องออกแล้ววัยรุ่น เฮ้ยเจ้าการันตีเลยงั้นล่ะมันก็เกินไป รอบที่แปด ผมว่าใจไม่ดีละเอาจริง รอบที่แปดก็ขอข้ามเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยมันต้องมาแล้วปะ เฮ้ยไปแอบอยู่ไหนเนี่ยสองตัวเนี่ยนี่หรือว่ามีในตู้ปะวะเฮ้ยผมเปิดปิดตู้เปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดปิดตู้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มันมีจริงปะเนี่ยฮัลโหล ต้องดูตรงไหนอะ เอ้ามันดูมีสาย อ๋อ ตัวนี้สาย support นะ มันก็ดีนะสาย support แล้วผมก็อยากได้เหมือนกันนะสาย support ตัวนี้สาย support ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็น อืม สาย debuff บอ ผมไม่แน่ใจนะ ให้เป็นสาย debuff นะครับ rate ออก ศูนย์จุดหก โอ้ย rate มันก็ ศูนย์จุดหก นี่ เยอะกว่าตัว เยอะกว่าตัวอื่นๆอีกนะ ตัวอื่นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ แต่นี่ ศูนย์จุดหก เลยแต่ไม่ออกเลยอ่ะ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ครั้งที่แปดเปล่า เดี๋ยวผมก็จำไม่ได้แล้ว เออ ครั้งที่ เอ้ย ครั้งที่เท่าไหร่ เก้าดิ มาสีแดง ผมข้ามแล้วกัน เฮ้ย ต้องมาแล้วเพื่อนๆ มันก็เกลือไป อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าผมได้ตัวเดียวอ่ะ โอ้โห จบแล้วผมได้ตัวเดียวเพื่อนๆ โอ้ เศร้าจัด รอบนี้ก็น่าจะการันตีแล้วนะครับ ผมขอข้ามเลยแล้วกันเนาะ หลุด rate มานี่ก็เกินไปนะผมว่า เฮ้ย โอ้ มาแล้ว โอ้โห การันตีนะครับ โอ้ย เพลียใจจริงๆ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย แล้วได้ตัวเดียวเลยนะเพื่อนๆ โอ้ ยังชอบเลยวะ support มา โอ้ ไม่ใช่ support เนาะ สาย debuff นะครับ หืม เอาแต่ชุดก็ค่อนข้างโอเคอยู่เนาะ ถ้าตัวจีนนะปกติไม่มีอะไรมาก หืม ผมว่าต้องเซ็นละ ไม่มีอะไรมากแต่ผม ผมว่าต้องเซ็นละ โอเคได้การันตีนะครับผม โอ้ แล้วได้ตัวสุดท้ายด้วย <laughs> อะไรจะขนาดนั้น โอเค เคป เอ้ย เคปหาแล้ว เพชรผมก็เหลือประมาณ สามพันสี่ร้อย แต่ผมก็จะไม่จัดเนาะ เดี๋ยวไป จัดงวดหน้ากันดีกว่านะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ค่อนข้างเกลือเลย ไม่บอกว่าค่อนข้างดีเกลือเลยดีกว่านะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผม สำหรับสุ่มตัวใหม่เนาะ ในเกม Rise of Eros นะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย